ลูกพี่แอลินกับแสนดีเนี่ยก็คือเกิดวันเดียวกัน ฝากท้องกับหมอคนเดียวกันทำคลอดหมอคนเดียวกันโรงพยาบาลเดียวกันห่างกันแค่1 ชั่วโมงนะคะก็คือโดยไม่ได้นัดหมาย <laughs> แปลกดีแล้วก็ดีใจที่แบบว่า อยู่ในเจนเดียวกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่น้ำหนักขึ้นไป20โลไม่แพ้ท้องเลยในช่วงท้องคือแบบมีความสุขกับการกินมากๆอะไรก็ได้ที่เป็นของกินอะหนูกินแบบ2 เท่าอะค่ะกินมากกว่าเอิร์ธอีก พอมีลูกนอนให้ครบ8 ชั่วโมงคือยากกว่าถูกต้องค่ะเหมือนที่หลายๆคนบอกเลยว่า ตอนที่ท้องตอนที่ช่วงบำรุงอะไรเงี้ยตอนที่น้องยังไม่ได้คลอดมาเนี่ยรีบหาเวลานอนให้ได้มากที่สุด <laughs> ใครคลอดก่อนพี่แอลินคลอดก่อนค่ะพี่แอลินน่าจะคลอดประมาณอันนี้ไม่รู้เวลานะน่าจะประมาณแบบ7 โมง น่าจะ7 โมงหรือ6 โมงเนี่ยแหละแล้วก็ ในช่วงแสนดีเนี่ยที่จริงแสนดีอ่ะเป็นคิวต่อจากน้องคินนะแต่ว่าแสนดีเขา เราไปนอนรอแล้วแหละแต่พอดีมีเคสที่เป็นเคสฉุกเฉินอ่ะมาแทรกคิวก่อนเพราะว่ามีน้องจิ๋วที่เขาคลอดก่อนกำหนดมาคลอดก่อนแสนดีก็เลยให้เขาในคิวช่วงประมาณแบบ8 โมงแสนดีก็เลยได้คลอดในช่วงประมาณ9 โมง ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ เราไม่ได้แบบกำหนดด้วยค่ะ ทักทายนะคะเที่ยงแล้วกินอะไรดีอ่ะแม่นึกไม่ออกเลยเมื่อเช้าแม่กินซุปเสฉวนเป็นซุปแบบ LT Fish อะทุกคนเคยกินไหมที่มันเป็นซุปปลาที่ต้มกับซุปปลาที่ต้มกับ ผักกาดอะผักกาดดองอะ อร่อยมากเลย <laughs> ไม่รู้ว่ามันของแสลงหรือเปล่านะแต่ชอบเมนูนี้ เวลามงคลใช่แกงเลียงเหรอ <laughs> บำรุงน้ำนมอะ ช่วงนี้คือไม่ค่อยได้บำรุงแหละเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันเริ่มมาเสถียรแล้วเพราะว่าในช่วงก่อนอันนี้เปาอัดแบบบำรุงเต็มที่แล้วตอนนี้คือเราพอใจ ในน้ำนมของเราแล้วเราก็เลยแบบไม่ได้ บำรุงอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไม่ได้แบบบำรุงหนักๆเหมือนช่วงแรกๆก็แบบช่วงที่แบบคลอดใหม่ๆอะไรเงี้ยบำรุงเยอะแต่ช่วงนี้ถือว่าน้ำนมเรามาโอเคแล้วก็เลย ไม่ได้บำรุงอะไรเพิ่มเติมนะคะ แม่น่าอิ่มมากอิ่มเอิบมาก แต่โอเคนะบอคิดว่าบอชอบแบบนี้นะ พอมองกลับไปแบบ รูปเดิมๆอะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่าเราผอมไปอะไรเงี้ย น้ำหนัก46ก็ถือว่าผอมนะแบบมีแต่กระดูกแหละแต่ตอนนี้มีเนื้อมีหนังขึ้นมาก็โอเคชอบแบบนี้ จะมีเบบีอีกไหมหรอขอคิดดูก่อนอีกสัก 3-4 ปีแล้วค่อยคิดใหม่ <laughs> คือยังไม่อยากมีแบบติดกันอะไรเงี้ยค่ะให้ร่างกายได้มันฟื้นตัวด้วยอะไรด้วยค่ะ แม่ช่วยขอบคุณค่ะตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้น้ำหนักประมาณ มันสวิงระหว่าง54กับ53นะคะขึ้นขึ้นลงลงไงตอนเช้าก็53ตอนเย็นก็54อะไรอย่างงี้ <laughs> มีลูกยากไหม คือตั้งแต่ตั้งใจจะมีน้องตั้งแต่ตอนที่แบบ แต่งงานใหม่ๆเลยแต่งงานใหม่ๆก็คือตั้งใจที่จะมีนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปทำวิทยาศาสตร์หรือไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอยากปล่อยตามธรรมชาติมากกว่าแต่รอมา4 ปีก็กว่าจะมีแสนดีได้ก็4 ปีค่ะ แสนดีนี่คือแบบมาธรรมชาติไม่ได้ทำอะไร ด้วยความกดดันนะมันก็เลยแบบอยากมีอยากมีอยากมีมากๆใครที่แบบอยากมีมากๆอ่ะมันจะกดดันทำให้เราแบบรู้สึกเครียดไปเองนะ เครียดโดยไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยค่ะ อย่างเปาก็มีพี่ชายใช่ปะพี่สอนเนี่ยพี่สอนกับเปาเนี่ยห่างกัน4 ปีค่ะก็โอเคนะพี่ชายก็ดูแลน้องสาวหนูว่า4 ปีมันก็เป็นเวลาที่พี่ก็โตที่จะแบบดูแลน้องเข้าใจน้องอะไรเงี้ยได้นะคะ ก็โอเคอุ้ยน้องนัท เนี่ยเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนโปรไฟล์อีกแล้วพี่ปอไม่รู้เลยว่าใคร <laughs> น้องนัทเหรอคะ แล้วชื่อโปรไฟล์ชื่ออะไรเนี่ยดวงจันทร์เหรอ คิดถึงมากๆเลย เดี๋ยววันที่15เปามีงานกับน้องทัศน์เพลงเอกนะคะที่นครปฐมแล้วก็16มีที่เมืองทองธานีสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพนะมาหากันได้ที่เมืองทองธานีนะคะ Impact แล้วก็วันที่18 19 19ถ่ายภาพนิ่งเพราะว่าเปามีเพลงใหม่ด้วยนะคะ แสนดีตอนนี้น่าจะประมาณตอนนี้ยังไม่ได้ชั่งเลยอะ ตอนนี้น่าจะประมาณ4 โล 4 โล 5 4 โล 5หรือ4 โล 6แสนดีเป็นคนตัวน้อยนะคะตัวน้อยๆเลยแต่ว่าเป็นเด็กที่แบบมีเนื้อเจ้าเนื้อเจ้าแก้มอะไรเงี้ยแต่คือแบบว่ายังไม่ได้ตัวใหญ่ ใครอยู่กับน้องแสนดีอยู่กับพี่เลี้ยงค่ะส่วนใหญ่ก็อยู่กับพี่เลี้ยงแล้วก็พ่อแม่พี่เลี้ยงเป็นหลักเพราะว่าเนี่ยแหละเราก็อยู่บ้าน3 คน เปิดตะกร้าน้ำพริกยังคะ <laughs> ในนี้ไม่ได้เปิดนะทุกคนทำไม่เป็นนะคะทำตะกร้าใน TikTok ไม่เป็นไง หลังคลอดน้ำหนักลดไป15โลค่ะแม่15โลที่ตอนนี้เอาออกไปแล้ว ยังคงค้างๆอยู่ที่ตัวเปาอยู่5โลนะคะ รับงานปกติได้แล้วใช่ ก็คือรับงานปกติแหละค่ะแล้วเราก็มีพี่เลี้ยงด้วยแล้วก็มีเอิร์ธที่คอยเลี้ยงน้องอยู่ที่บ้านด้วยนะคะก็เราก็ออกไปทำงาน ส่วนใหญ่ก็ช่วงนี้จะรับงานใกล้ๆอย่างกรุงเทพรับงานรายการอะไรเงี้ยแต่ว่าปีใหม่ก็จะไปปีใหม่ไปเคาน์ดาวน์ที่พิษณุโลกนะคะแล้วก็ไปงานเชียงรายดอกไม้งาม ที่เชียงรายที่มีไกลๆพี่เปาอยู่บ้านเป็นโครงการหรือหมู่บ้านปลูกเองอ๋ออยู่ที่นี่ ที่กรุงเทพเนี่ยเป็นโครงการค่ะ เป็นโครงการแต่ที่สุพรรณก็เป็นพื้นที่บ้านของดั้งเดิมนั่นแหละนะคะ ต้องกินนมแม่ค่ะกินนมแม่ แม่ก็คอยปั๊มเพราะว่าแสนดีเขากินเต้าเก่งมากเลยนะคะในช่วงแรกที่แบบที่คลอดมาปุ๊บเขาก็เข้าเต้าได้แบบได้ดีเลยอะ่ะ ไม่เจ็บด้วยแล้วเขาก็ดูดเก่งด้วยแล้วอยู่ๆเขาก็ไม่เอา <laughs> อยู่ๆเขาก็ไม่เอาเต้าค่ะทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงแรกๆน้ำนมมันยังมาแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะในช่วงที่ผ่าคลอดเสร็จแล้วใช่ไหมน้ำนมก็ยังมาไม่ค่อยมากเท่าไหร่เขาก็ยังแบบ เขายังไม่ต้องการนมเยอะด้วยอาจจะพอดีกับเขาแต่ทีนี้ พอน้ำนมแม่เริ่มเยอะบางวันมันก็แบบทะลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเขาเข้าเต้าเนี่ยเขาไม่ชอบ เขาชอบขวดมากกว่าก็เลยแบบว่ากินขวดแล้วมัน smooth กว่ามันพอดีกับจังหวะเขาด้วยพอเข้าเต้าแล้วมันไม่ตรงจังหวะเขาเขาก็เลยแบบ ไม่ชอบนะคะ ก็เลยกลายเป็นคุณแม่สายปั๊ม 100% ใครเห่อน้องที่สุดคุณปู่ไหม จะบอกว่า เห่อเหรอทั้งหมดเลยอ่ะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย น้าน้าอาอาเห่อหมดเลยทุกคนพ่อแม่ก็เห่อนะคะแต่ที่มากที่สุดก็น่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแต่ว่าคุณตาคุณยายที่บ้านเปาจะเรียกพ่อคุณแม่คุณนะพ่อคุณแม่คุณนี่ก็คือเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นคำที่เรียกกันมาดั้งเดิมของคนสุพรรณอาจจะไม่ได้หลายที่หรอกแต่ว่า บ้านเปาเนี่ยเรียกพ่อคุณแม่คุณมาตั้งแต่แรกเลยนะคะ คุณตาคุณยายเนี่ยฝั่งพ่อแม่นะคะ ติดแม่มากไหมติดแม่มากไหมหรอ จะบอกว่า แสนดีไม่ได้ยังไม่ติดใครเลยนะแสนดียังไม่ติดใครอาจ จะมีเขาเรียกว่า อุ้มได้ทุกคนน่ะอุ้มได้ทุกคนเพราะว่า เพราะปกติแล้ว พี่เลี้ยงก็คือเลี้ยงแสนดีทั้งวันใช่ไหมคะแล้วเปาเอิร์ธก็เลี้ยงทั้งวันคุณปู่ก็มีมาอุ้มบ้าง พ่อคุณแม่คุณก็มานานๆทีอะไรเงี้ย ก็คือ ไม่ได้ติดใครเป็นพิเศษอะอุ้มได้ทุกคนแล้วก็จำเสียงได้ทุกคนแต่ละคน ยังไม่ถึงกับแบบงอแงหาใครอะไรเงี้ยเขายังไม่ถึงขนาดนั้น ตากับยายเรียกว่าพ่อคุณเออใช่ใช่ค่ะเอออยู่สุพรรณไงใช่ไหม คนสุพรรณก็มีหลายแบบนะอย่างบ้านเปาเรียกพ่อคุณแม่คุณใช่ไหมคะ อย่างบ้านเพื่อนเปาเรียก พ่อตาแม่ยาย อันนี้อยู่อีกอำเภอหนึ่งเขาจะเรียกพ่อตาแม่ยายอะไรเงี้ย แสนดีเริ่มคว่ำยังไม่คว่ำค่ะแต่เริ่มแบบว่าคอแข็งและคอเริ่มแข็งอะไรเงี้ยค่ะแสนดีก็เดี๋ยววันที่19ที่จะถึงเนี้ยครบ3เดือนนะคะก็ตอนนี้ก็เริ่ม <laughs> น่ากลัว <laughs> น่ากลัวมาก แสนดีมานี่จิ แสนดีมานี่หน่อย แสนดีมานี่หน่อยได้ไหม นี่ไงแสนดีคอแข็งละ แสนดีกินเพียวๆได้ละ <laughs> อันนี้ดิ อ๋ออีสานก็มีเรียกพ่อคุณแม่คุณ น้องน้ำหนักน่าจะประมาณ4
78
ฮะ ละ78คืออะไร
ครับ
<laughs> น้องน้ำหนักเนี่ยประมาณ4.5 โลเนี่ยแหละ บางประมาณเรียกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ น้องหลับอยู่ค่ะน้องอยู่ในที่นอนตัวเอง ยาร้อนอยู่เปล่า ไม่ร้อนอุ่นๆแสนดีคนนี้ดื้อมากเลย ซนมาก <laughs> อีสานเรียกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ใช่ไหมคะ คุณพ่อคุยน้องภาษาอังกฤษเหรอคะ ใช่เป็นบางเวลา ต้องให้คุณแม่บังคับเพราะว่าคุณพ่อจะแบบเขินๆไงคือ ที่จริงอ่ะเอิร์ธอะสำเนียงอังกฤษคือได้ที่สุดเลย แต่ว่าเอิร์ธเขาจะเขินอย่างเปาเองก็ไม่เคยได้เรียนกับเอิร์ธเลยนะเขา เขินที่จะแบบพูดกับเราอะไรอย่างงี้ไม่รู้จะเริ่มต้นอะไรอะไรเงี้ยแต่เวลาพูดกับแซนนี่ก็คือแบบ ต้องบังคับแบบพ่อพูดกับลูกหน่อยอะไรอย่างงี้ <laughs> พ่อก็เขินอยู่ ทางเหนือเอิ้นอุ้ยแม่อุ้ยใช่ไหมแม่อุ้ย ลงคลิปเยอะๆนะคะได้เลย คือช่วงนี้แม่ก็ออกทำงานเนี่ยก็เลยไม่มีใครถ่ายคลิปแสนดีเท่าไหร่ <laughs> แม่พยายามแบบตอนเช้าพยายามแบบ รีบถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้ก่อนออกไปทำงาน ต้องมีอีกสัก3คนรวมเป็น4ค่ะแบ่งทีละคนเลยใช่ไหมคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย นครพนมบางพื้นที่เรียกพ่อตู้แม่ตู้อ๋อเนี่ยคำนี้ไม่เคยได้ยินเลยพ่อตู้แม่ตู้ คำนี้ไม่เคยได้ยินเลย พ่อตู้แม่ตู้คุณปู่ไปไหนคุณปู่ อยู่บ้านค่ะคืออยู่กันคนละบ้านนะอยู่กันคนละบ้านไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันคุณปู่วันนี้เหมือนจะไม่ค่อยสบายมั้งคะ เห็นเขาบอกไม่ค่อยสบาย นครปฐมเรียกพ่อคุณแม่คุณเหมือนกันเลย อยากเห็นอะไรนะอยากเห็นแสนดีตามแม่ไปทำงานนั่นน่ะสินี่คือความฝันเลยนะอยากเอาแสนดีไปที่ทำงานด้วยอ่ะ คือแบบอยากแบบพอทำงานเสร็จแล้วก็แบบเจอหน้าลูกอะไรเงี้ยไปด้วยกันอยากพาไปด้วยทุกที่เลยพาไปเที่ยวค่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บๆเขาก็แบบโตไวนะเด็กโตไวแป๊บๆนี่แสนดีก็จะ3เดือนแล้วแล้วก็อีกแป๊บๆเดี๋ยวก็เข้าอนุบาลเข้าประถมมัธยมเดี๋ยวก็ห่างแม่อะไรเงี้ยก็แบบมีความรู้สึกว่า เวลามันไวมากเลยอ่ะ อู้ น่ารักจังเลย น่ารักมาก ไก่ อยากพาเขาไปด้วยทุกที่อะเวลาสมมุติว่าเราไปคอนเสิร์ตใช่ไหมคะเราก็จะได้ไปออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ย มันก็จะได้เขาเรียกว่า มันก็จะได้แบบเหมือนไปเที่ยวในตัวค่ะอยากพากันไปทั้งครอบครัวพาเอิร์ธไปด้วยพาแซนดี้ไปด้วยอย่างเงี้ยก็ไปได้ไปหลายๆที่ <coughs> เพราะว่างานเปาก็ถือว่าได้ออกท่องเที่ยวด้วยทุกๆที่นะคะ สวัสดีค่ะพี่จิ๊บจอยสวัสดีนะคะ น้องแสนดียิ่งโตยิ่งน่ารักหน้าเหมือนพ่อนะหน้าเหมือนพ่อ 100% นิสัยเหมือนพ่อทุกอย่างเหมือนพ่อแบบ 100% เลยร้อยร้อยร้อยให้ร้อยให้พันเลย อุบลเรียกพ่อเฒ่าแม่เฒ่าครับ <laughs> แสนดีอยู่ในห้องค่ะ <laughs> ใช่ คือแบบถ้าเกิดแสนดีโตกว่านี้อีกนิดนึงก็คงได้พาไปสตูด้วยเพราะว่ามีแบบพี่ป้านาอาหลายๆคนเขาก็เอ็นดูแสนดีเขาก็แบบอยากเจออะไรเงี้ยค่ะอยากพาไปแต่ตอนนี้ก็คือน้องยังเล็กอยู่แล้วก็ยังได้วัคซีนไม่ครบก็เลย ยังไม่ได้แบบพาออกไปไหนอะไรเงี้ย ก็เลยระวังในช่วงนี้คือแบบโรคของเด็กมันเยอะมากแล้วถ้าเป็นไม่สบายแล้วเราจะสงสารมากเลยเพราะว่าเขายังเด็กยังตัวน้อยๆแล้วก็แบบ ยังบอกเราไม่ได้อะค่ะ สงสาร น้องผิวสวยมากขอบคุณค่ะเรียกว่าลูกหมูชมพูแล้วกันไอ้ลูกหมูชมพูนะคะเพราะตัวชมพู ชมพูทั้งตัวเลยแล้ว ชุดเวลาที่แม่ซื้อมาให้ก็คือแบบแม่จะความเป็นลูกผู้หญิงอะเนาะแล้วมันสีชมพูมันก็น่ารักก็ไม่รู้ว่าโตขึ้นมา เขาจะชอบสีอะไรก็แล้วแต่เขานะแต่ว่าตอนเด็กๆก็คือแบบชุดสีชมพูเยอะมาก มีอีกคนเหรอเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนพักก่อนให้แม่ได้พักก่อน คิ้วเข้มโอ้คิ้วคือทุกอย่างนะคะติดพ่อหมดเลยนะทุกอย่างได้พ่อหมดเลย หน้าตาผิว คิ้ว นิสัย อะไรเงี้ยได้พ่อหมดเลย นิสัยนี่ได้พ่อเลยแหละตอนนี้เริ่มมีเวียงแหละเริ่มมีเวียงบ้างแหละ <laughs> คลิปที่แสนดีจำหน้าแม่ไม่ได้ โอ้ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาแม่ เดี๋ยวจะมี รายการของพี่แอรินมาถ่ายที่บ้าน ก็เลยแต่งตัวแต่ปกติอยู่บ้านบอกไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้ไงคือสภาพก็แบบ นอนอะสภาพหนึ่งวันก็คืออาบน้ำแค่หนึ่งครั้งพอ <laughs> คือแบบว่าเราก็ต้องดูลูกแล้วก็ปั๊มนมอะไรอย่างงี้ ใช่ อาศัยท้องแม่ลูกพ่อที่แท้ทรูเวลามองหน้าพ่อนี่เขาจะแบบตาหวานลูกสาวเนี่ยมองหน้าพ่อแล้วแบบตาหวานมาก ใช่ อะไรนะแสนดีน่ารักมากดูน้องทุกวันอยากบอกพี่ๆอ่ะคลิปที่จำคลิปที่ ตามหาแสนดีกันได้ไหมคะคลิปที่ตามหาแสนดีอ่ะคนดูก็จะ2 ล้านแล้วปะนั่นแหละคลิปนั้นโดนลบแล้วนะคะเพราะว่า TikTok บอกว่าทำผิดกฎก็เลยลบไปเลยเสียดายมากเลยอ่ะทุกคน คือมันอาจจะแบบว่าดูอันตรายมั้ง พาไปดูน้องหน่อยละได้อีกแป๊บหนึ่งนะ น้องเพิ่งจะหลับไปเองมั้ง <laughs> พี่แอร์จะมาแล้วพี่แอร์จะมาแล้ว โดนลบไปแล้ว เสียดายอ่ะคนดูเยอะมากเลยแล้วก็แบบมันเป็นคลิปที่ฮาๆนะคือแบบตื่นเช้ามาแล้วหาลูกไม่เจออะไรเงี้ย อยู่ดีปลิวเฉยเลยมันบังคับให้ลบค่ะก็เลยต้องลบไปแหละ ไม่งั้นเดี๋ยวช่องโดนแบน <laughs> เสียดายมากเลยทุกคนจำได้ไหมอ่ะเพิ่งลงไปไม่นานนี้เอง แต่ว่าช่องทางอื่นลงได้นะคะอย่างแบบช่องอื่นๆอะไรเงี้ย ชอบดูมากขอบคุณค่ะเดี๋ยวพาไปหาแสนดีหน่อยดีกว่า เดี๋ยวพาไปหาแสนดีนะ ไปดูกันนะ มาแหละโดนลบแล้ว เฮ้ยทำไม
R92 นะครับคุณอาครับจัดไปครับ210 บาทครับพี่ชาย
<laughs> แสนดีหลับ อุ้ยตื่นพอดีเลย
นม
ตื่นกินนมเหรอคะ
กินนมค่ะ
แสนดี
ปลุกแล้วก็อื้อต่อค่ะ
โอ
กินแล้วก็อื้ อ
ยแสนดีทำไม คอห้อยเลยลูก
หนัก
ก็หลับล่ะคะ
ยังไม่ตื่นเลยค่ะ
ใช่ไหมคะโอ้ยทักทายค่ะ ทักทายสู้ๆนะพี่ๆใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะโอ้โหปากแดงๆ มีฟิลเตอร์ ได้ไหมคะ
หนูปวดอื้อหนูอื้อแตกอีกแล้ว
โอ้หนูปวดอื้อค่ะหนูอื้อเก่งมากกินแล้วก็อื้อเลยนะคะ นะหนูเพิ่งตื่น
หลับหลับ
น้องน่ารักขอบคุณค่ะหมูชมพู ใครช่วยเลี้ยงเนี่ยพี่พาน <laughs> พี่พานช่วยเลี้ยงค่ะโอ้โห โอป้าสวยเลยฟิลเตอร์นี่แต่งหน้าให้แล้ว
ปากแดงคิ้วดำเลย
ปากแดง นี่ค่ะแต่นี้ก็ปากแดงปูป้าก็คิ้วเข้มปากแดงนี่
ลุก ห
เว
น้าขาวบูเลยแต่นี้หน้าขาวมากเลย
ลาพ่อกิ๊กแบบมาในไลฟ์ก็คือปากแดงด้วย อู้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  เป็นไงคะ
มองกล้องก็เห็นกล้องแล้วตาโตเลยแล้ว
เห็นพี่ๆไหมคะ สวัสดีค่ะใครอื้อแตกคะ ใครอื้อแตกคะอู้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เห็นกล้องแล้วตื่นเห็นกล้องแล้วตื่น
มันเพลียมากๆเลยค่ะ
กล้องแล้วตื่น
ดูท่า ดูท่าดิโอ้โหโอ้โหจุ๊บจุ๊บสวัสดีทักทายค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆหนูจะทำอะไรต่อคะ หนูจะทำอะไรต่อคะ ฮะหนูตื่นขึ้นมาแล้วเปลี่ยนแพมเพิร์สไหมคะ
ห่วยห่วยห่วยออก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 เลอะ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 
วายวายแหวะออกแล้ว เพิ่งกินไปเพิ่งกินไป หวายชุดสวยเนี่
ไม่สวยไม่สวยหมดแล้วนะ
ยชุดสวยของเราเนี่ย
หมดแล้วนะ กินนม
หนูเพิ่งกินนมไปใช่ไหมคะ โอ้มีออกด้วยเหรอคะออกโชว์เลยเหรอคะ
โอเค
ขยับเยอะไปหน่อยใช่ไหมคะ
โอเคโอเคกินนม
ขยับเยอะไป
โอเคโอเคโอเค
ค่ะโอเค
เลอะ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 
ไปจับเรือจับเรือ เพิ่งตื่นแล้วก็เพิ่งกินนม
เยอะกินเยอะไปเหรอคะ มันเลอะ
ออแอเร็วมาก
มันเลอะมันเลอะมันเลอะ กินเยอะไป
หลงแล้วขอบคุณครับ
หรือกินเยอะไปเหรอ
<laughs> กินไปเท่าไหร่คะวันนี้
แค่3 ออนกว่าเนี่ยยังไม่หมดเลย้เนี่ยเด้ง
3 โอ เหรอ เหรอคะ
ดูได้4 โลครึ่งแล้วนะคะ
อู้ดีใจ แต่ก็ไปหาคุณหมอก็เร่งทำน้ำหนักเหรอคะ
เด้งทั้งนั้นนะ
<laughs>
ได้เยอะไปเลยเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวผอม
ไหนคะ เดี๋ยวผอมค่ะ เร่งทำน้ำหนักเหรอคะ <laughs>
ดูหน้านิ้วคิ้วขมวดดู
อื
เอาดึง
มโอ
เหม็น้เหม็นเหม็นคนละเหม็นก้นละ
ย ไหนคะ
เหม็นก้น
โอ้โห
เอาเหม็นก้นหนูไหมเหม็นก้นหนูไหม
<laughs> อื้อล่ะคะอื้อด้วย
อื้อแตกค่ะ
มองอะไรคะลูก
หาวนอน หาวนอนหาวนอน
เอานอนละค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก้นแดงเดี๋ยวก้นแดง
เอ เอ โอ้โหจะเปลี่ยนแล้วนะคะโปโปแล้วขออนุญาตนะคะ
แป๊บเดียวค่ะ
โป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 
เอง ดูทำหน้า
โอ้ย โอเคไหมคะ
ไอ้จำหน้าไอ้เด็กจำหน้าสิ
นี่ไหนคะ
เลยเหรอคะ มันล้นคอเหรอคะ
มันล้นทะลัก
เออ
นี
มันล้นหนูเล่ย
โอเคไหมคะ
กินล้นเลยอ่ะ
มันจะปลิวไหมเนี่ยปลิวหรอกมั้ง เอ้ยพี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นกล้องไม่ได้เลยแต่ดี
สวัสดีค่ะเห็นกล้องไม่ได้ละคะ
แต่ดีเห็นกล้องแล้วหันหนี้
โอ กลิ่นนะสุดยอดเลยนะแสนดีนะ เดี๋ยวพลิกก่อน โอเค กลิ่นมันใช้ได้เลยมันรันจวนใจโอ้โห
กินนมบูดเลย
กิน <laughs> ล่ะคะ
กินนมบูดหนูเลยบอกเลย
มันเป็นยังไง ชีสเลยแหละเนาะอร่อยไหมคะนมแม่เนี่ย มันบ่มไงมันบ่ม
กินนมบูดเลยค่ะ
หยุดงานย่างวันนี้มีถ่ายรายการ วันนี้มีถ่ายรายการค่ะ อะไรคะลูก สวัสดีกำลังเปลี่ยนแพมเพิร์สอยู่นะคะโปโปอยู่ ดูคุณแม่ไปก่อนนะคะ เปิดไฟได้ไหมคะ ว้าว วันนี้ถ่ายรายการ YouTube ช่องของพี่แอรินค่ะ ชื่อช่องนั่นแหละพี่แอริน เอาน้องมาด้วยนะเอาคินมาด้วยนะเพื่อนกันนะเพื่อนกันเกิดวันเดียวกันเลย เรียกพี่หรือเปล่าห่างกัน1 ชั่วโมง <laughs> อะไรคะลูก อะไรคะ มองคุณแม่เหรอคะ มองคุณแม่
ถุงเท้า จับหน่อยกระดุกกระดุก ถุงเท้าคนสวย
<laughs> มันหลวมอะ
ถุงเท้าคนสวยนี่แบบว่าโดนหน่อยก็ไปละ
ว่าจะสวยซะหน่อยนะอึแตกเลยค่ะ ขอบคุณครับ อู้อู้ เอ๋ สวัสดีค่ะ จะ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  <laughs> พุงป่องป่องอ่ะพุงป่องป่องอ่ะ อะไรคะลูก น้ำหอมแสนดีทาน้ำหอมเหรอ แสนดีทาน้ำหอมด้วยนะโอ้ อือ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 ใครอืออือยกมือขึ้น ใครอืออือยกมือหน่อย โอ้ยมันจะไม่ติดแล้วนั่นน่ะ <laughs> โอ้นิวบอยมันจะไม่ติดแล้วนั่นน่ะ จำคุณแม่ตอนแต่งหน้าได้ไหมคะ เอ๊ะ โอ้จำได้ FC แสนดีขอบคุณค่ะ จำได้ไหมคะ จำได้เนาะ จำได้เนาะ เนาะ เอ๊ะเอ๊ะโอ้ อ๋อ คุยกัน เป็นยังไงเมื่อกี้เมาขี้ตา เมาขี้ตา
ยังไม่ตื่นเลยบอกโดนป้าปลุกมากินนม
ยังไม่ตื่น
มันเลยเวลาแล้วอุ๊ยดูตดอีก
เพิ่งเปลี่ยนไป ตดแตกอีกแล้ว
<laughs> บิดก็ตด
ใช่ บิดบิดนิดบิดหน่อยบิดปูดบิดปูด <laughs> ขอบคุณครับ อู้ ตาเนี่ยตาโตจังเลยอะเราอะฮะโอ้มองแม่ละค่ะ สวยแล้วสวยแล้วโอ้หาวด้วย อะอะไรคะ บิดอีกแล้วเหรอ บิดขี้เกียจอีกแล้วเหรอ ฮะ โอ้โห โอ้ปากแดงเอาใหม่แม่ให้ฟิลเตอร์นี้ดีกว่า โอ้ สดชื่นสดใสค่ะ
ปากแดงกับเขา
<laughs> นี่ไงสดชื่นสดใสนะวันนี้แต่งตัวสวย
แอนดี้ปากแดง แอนดี้ ปากแดงอะค่ะ
ปากแดงเอ้ยคิ้วด้วยนะเออใช่ไหมคะ อันไหนใครชื่อแสนดียกมือขึ้น ใครชื่อแสนดียกมือหน่อย <laughs> มองกล้องมองกล้องสำเนาถูกต้องใช่ไหมคะ ใครชื่อแสนดีคะ
ลูกใคร ลูกใครสรุป
ลูกใครคะ ลูกใครเนี่ยฮะใครชื่อฮะ
ลูกใครคะ ลูกแม่หรือลูกพ่อ
ลูกพ่อค่ะ อันนี้มันรัดดังเป๊ะ
ต้องค่อยๆใส่
ลอง
ค่อยๆใส่
เมื่อกี้หนูลองใส่อะเป๊ะเป๊ะ
ค่ะ
เป๊ะซ้ายเป๊ะขวา
ต้องค่อยๆดึง
อุ้ยหนูมีนี่ด้วยค่ะ
ต้องค่อยๆดึงค่ะ
หนูมีนี่ด้วยนะคะ
นี่ ค่อยๆดึง
แสนดีเหมือนแม่บ้างไหมไม่มีเลย
แป๊บนึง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 มันนี่ก่อน
จะเป๊ะ เฮ้ยขอบคุณค่ะ
อย่างนี้เบาๆเบาๆ
เออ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 
ดิ้นดิ้นดิ้น
เออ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 
ความสวยเราเนี่ย
ความสวยเราอุ้ยชุดนี้น่ารักมาก ชุดนี้ลาย มาก
โอ้โอเคโอเคโอเค้เอาลุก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 
โอ baby love it
ไหน
โอ้ไหนคะ
อ่ะ ดูชิโชว์ที่หนูสวยไหมคะ
โอ้โห หนูมีโบด้วยค่ะ
ไอ้สวยไหมคะคุณ
หนูมีเบอร์ด้วยนะคะโอ้โห เหลือแค่ผมค่ะรอผมอย่างเดียวนะคะใช่ไหมคะ อ่ะรอผมอย่างเดียว เออใช่ไหมคะ
ชอบกล้องจริงๆเลยเราเลย
ขอหอมพุงหน่อยได้ไหมคะ โอ้
ดูคนมองกล้อง
ชอบกล้องเนี่ยตรงนี้คือได้แม่เนี่ยชอบกล้อง ได้แม่ เออจ้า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  หนู4.5 โลแล้วล่ะคะดีใจ
ตัวน้อยเลย
เป็นคนกินนมไม่ค่อยเก่งอะแต่นอนเก่งมาก นอนเก่ง
ไม่มีการยังสนใจกล้องอยู่นะ
ล่ะลูกโอ้ยชอบกล้องอะไรขนาดนั้น
ยังสนใจอยู่ค่ะ
ชอบกล้องอะไรขนาดนั้นคะ
หนูยังสงสัยอยู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะลูก
เอ้า
ตดอีกแล้ว <laughs> เราเพิ่งเปลี่ยนไปนะแสนดีนะ
เบ่งตด
เราจะตลอดเวลาไม่ได้นะคะเราเป็นผู้หญิงนะคะ
เบ่งตดเป็นผู้ชายเลยโอ้โอ้โอ้
กินแล้วออกเลยกินแล้วออกเลย
คุณขา
<laughs> บ๊ายบายอูเครื่องแม่ร้อนแล้วโทรศัพท์แม่ร้อนมากๆเลยบ๊ายบายเลยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายนะคะ <laughs> โอเค บ๊ายบายครับ มา ชุบ ชุบชุบ